ครับผู้ฟังฮะขอต้อนรับเข้าสู่ Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า แบบนี้ครับผมช่วง Idol Playroom นะครับแล้ววันนี้พี่โด่งมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะฮะน้องที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลที่เราได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทำไมมันยากขนาดนี้อ่าตอนนี้เราอยู่เขาเราด้วยฮะสวัสดีครับน้องเจฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่สวัสดีครับพี่โด่งนะฮะสวัสดีผู้
โอ้
ผู้ฟังผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ
ผู้ฟังใช่ วันนี้เดี๋ยวเราจะ on air กันแบบสองช่องทางเลยนะฮะก็จะมีทางวิทยุแล้วก็ทางแฟนเพจด้วยเดี๋ยวให้เจฟนะฮะทักทายแฟนๆของ
อ๋อ
Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า หน่อยครับ
ครับผม สวัสดีครับ JeffSatur ครับผมจาก Wafer Record ภายใต้
อืม
Warner Music Thailand ครับ
นี่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วจริงๆเนี่ยพี่โด่งเนี่ยตามเจฟมาตั้งแต่ตอนสมัยโอ้โหดีดกีตาร์ใสๆ
อืม อ่าครับผม โอ้แต่เจฟตามพี่โด่งมาก่อนหน้านั้นอีกนานมากเลย
โอ้โห นะครับคือแบบมีโอกาสได้มาเจออีกครั้งหนึ่งนี้พี่บอกเลยนะ
ครับ
ยิ่งโตอ่ะเรายิ่งหล่อเว้ย
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่โด่ง
เฮ้ยจริงๆเว้ยเขามีความรู้สึกว่าเนี่ยหน้าแบบนี้หุ่นแบบเนี้ยนี่คือนายแบบชัดๆเลยนะ
โอ้ยพี่โด่งเกินไป
เฮ้ยจริงๆจริงๆเออแต่มันคือแบบเป็นคนที่แบบรูปร่างหน้าตาแบบ character มีแล้วแต่ชอบร้องเพลง
อืมครับ
ตั้งแต่เด็กที่คุณเคยบอกว่าความฝันของคุณคือการร้องเพลงถูกต้องไหม
ใช่ใช่คือจริงๆอะความฝันคืออยาก world tour
เออเออ
อยากทำเพลงที่แบบเอ่อมีคนหลายๆประเทศฟังอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็อยากจะแบบไปเจอแฟนที่เขาฟังเพลงเราอะ
ครับ อืมอืม
จากในแบบจากประเทศเขาเลยอะเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือความฝันครับอืม
อืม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  นั่นคือความฝันนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งนะฮะความฝันของหนุ่มคนนี้เนี่ยคงจะได้เอาเพลงแบบทำไมมันยากเพลงที่ปล่อยมาไฮเวย์ว่าคราวที่เราที่เราสัมภาษณ์กัน
ครับ อ่าใช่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 ครับผม
ที่ได้เอาไปไปร้องให้กับแฟนๆได้ฟังกัน
ใช่ใช่
นะฮะผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครเป็นกำลังใจให้กับน้องเจฟมาตลอดนะฮะแต่ละซิงเกิลที่น้องปล่อยออกมาเนี่ยมันคือความตั้งใจจริงของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมคือคืออย่างที่เคยบอกคือทุกๆงานไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเพลง
อืม อืม
เรื่องแสดงทุกอย่างคือเราอยากให้มันเป็น masterpiece ที่เราแบบมองกลับมาแล้วเราจะไม่เสียใจว่าเอ้ยทำไมเราปล่อยไปทั้งๆที่มันเป็นแบบนั้นวะอะไรเงี้ยเออครับผม
เออ เออเออเออเพราะผมชอบมากเลยเวลาที่สัมภาษณ์คุณเนี่ยจะได้แรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆกับตัวพี่โด่งด้วยนะเพราะผมผมรู้สึกว่าคุณคือเด็กอีกคนนึงนะฮะวัยรุ่นอีกคนนึงนะครับที่มีความฝันแบบเต็มจริงๆแล้วไม่เคยละคุณไม่เคยละทิ้งความฝันเลยเพราะผมเห็นคุณมาตั้งแต่ออกซิงเกิลแรกๆจนวันเนี้ย
ครับครับ ครับ ครับ ตั้งแต่ตัวเท่านี้เลยครับพี่โด่ง
อุ้ยตายแล้วเล็กไป <laughs>
<laughs>
ไม่แต่คุณเดินตามความฝันของคุณตลอดก่อนที่ไปเพลงดีนะความฝันของคุณยังเหมือนเดิมอยู่ไหมหรือว่าในวงการบันเทิงเนี่ยยังมีอะไรที่อยากจะทำอยากจะลองอยู่ไหม
ครับ มันมันเหมือนเดิมแต่ว่ามันมีอะไรที่เข้ามาเพิ่มใหม่ๆอย่างเช่นงานแสดงที่เออตอนนี้เริ่มแบบเฮ้ยสนุกอยากจะแบบลองแบบเล่นซีรีส์อยากจะลองเล่นเป็นภาพยนตร์หรือว่าอยากจะแบบ
อืม ครับ อ่า ครับ อืม
ร่วมงานกับนักแสดงแบบต่างชาติอะไรเงี้ยคือมันมี
อืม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 
มันมีความฝันเพิ่มขึ้น
อืมอืมอืม
เออ แล้วก็แบบอย่างอย่างผมเองก็เขียน เขียนบล็อกด้วยอะไรเงี้ยเออก็มีความรู้สึกว่าเอออยากอยากเขียนหนังสือเล่มหนึ่งอะไรเงี้ยเออเออมันมีมันมีความฝันที่มันเพิ่มเติมเข้ามาอะไรเงี้ย
อ๋อ เออเออเออ เฮ้ยโอ้โหเด็กคนนี้เขามีมันมันมีหลายอย่างที่อยากจะลองพิสูจน์อยากจะลองทำดูเฮ้ยถ้าเขียนหนังสือผมว่าก็น่าสนใจนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ น่าผมว่าน่าจะสนุกมากเออ
เออเป็นแบบหนังสือแบบเล่าเรื่องราวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเรื่องราวในวงการบันเทิงหรือเล่าเรื่องราวอัตอัตชีวประวัติอะไรแนวนั้นป่ะ
อ่าเล่าเรื่องเรื่องราวพิธีกรคนหนึ่งที่แบบสัมภาษณ์อยู่ตอนนี้ ว่าเขาผ่านเออ เอ เอฟ มายังไงนะ
ขายเฮ้ยโอ้โหนี่ตามตามตามมาจริงนะเนี่ย
จริงๆเมื่อก่อนร้องฝึกร้องเพลงพี่โด่งเลย
โอ้อยู่กันนานมาก โอ้นี่คืออยู่กันนานจริงๆนะครับนั่นคือความฝันของ
เออฮะ ครับ
น้องเจฟนะครับหรือว่าคุณเจฟที่หลายคนเนี่ยอาจจะใส่แมสแต่ความหล่อน่าจะทะลุทะลุทะลวง
ครับผม โอ้ยเกินไป
<laughs> ปีนี้วันนี้เอาซิงเกิลมาฝากกับ
ครับผม
Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วหลายคนได้ฟังกันไปแล้วนะฮะในยอด YouTube ที่เพิ่งปล่อยออกมาตอนนี้ทะลุหลักแสนไปแล้วนะฮะ หนึ่งจุดสอง แสนนะครับแล้วก็เพลงเพลงนี้ทำไมมันยากอยากให้เล่าถึงเพลงเพลงนี้หน่อยจุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรครับน้องเจฟครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากมันมาจากป้ายเซลล์ครับผมที่เรารู้ว่า
ในการทำเพลงนี้ ป้ายเซลล์ลดราคานี่เหรอ
เฮ้ยเรารู้ว่าเสื้อผ้าที่บ้านเยอะแล้วนะแต่เราทำไม่ได้เราต้องไปซื้ออยู่ดี
เออ เออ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 
รู้แต่ทำไม่ได้
เออเขาโอ้นี่เป็นเป็นนิสัยผู้หญิงเลยนะไอ้นี่คือนิสัยผู้หญิงเลยนะเออ
ถูกคือคือจริงๆอ่ะมันคือพื้นฐานของมนุษย์เรารู้บางเรื่องแต่เราทำไม่ได้
ครับ อืมอืม
เพลงนี้ก็เหมือนกันเพลงนี้เล่าเล่าถึงความรู้สึกที่แบบเรารู้นะว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้แล้ว
อ
แต่เราก็ทำไม่ได้ที่จะปล่อยมันไป
ื ม โอ้ยความหมายดีทำไมมันยากก็คือมันเป็นสิ่งที่เรารู้แหละแต่เฮ้ยเราทำไม่ได้เราห้ามใจตัวเองไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหม
อืม เออ เออทำไมมันยากจังอะแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องคนอื่นมาปรึกษาเราเฮ้ยง่ายเลยบอกเออก็ทำอย่างนี้ดิก็ก็มันง่ายๆแม่พอเป็นเรื่องตัวเองยากเฉยเลย
เออ เออเออเออ เออ เออ เออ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 ใช่นึกภาพออก
เออ ฮะ
นะฮะเหมือนกับเราเจอป้ายเซลล์เอาผู้หญิงเลยดีกว่าผู้หญิงที่ฟังรายการอยู่นี้เวลาที่เจอป้ายเซลล์ทั้งที่ตู้เสื้อผ้าบ้านตัวเองมันไม่มีที่เก็บแล้วอะ
ใช่
หรือว่าบางทีชุดเดรสเนี่ยสีเนี่ยสีดำคุณมีอยู่แล้วแต่ไปเจอป้ายเซลล์
อ่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อมาอีก
ซื้อต่อเออ
มันก็เหมือนความรักใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมอืม
บางครั้งเรารู้ว่าเออเราอาจจะไม่ได้คู่ควรกับเขาแล้วก็คงไม่มีวันที่จะคู่ควรกับเขาแต่เราก็ยังฝืน
อืม อืม อืม
ฝืนต่อคือแบบพยายามจะจีบต่ออะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกบางเรื่องอะไรเงี้ยอย่างเช่นหรือว่าความสัมพันธ์มันจะจบแล้วเป็นช่วงที่
อืม เออเออ
awkward คือแบบทะเลาะกันตลอดแบบไปต่อไม่ได้แล้วก็ยังฝืนต่อ
อ่า อ๋ออืมโอ้โหเพลงนี้ถ้าเกิดได้ฟังจากจุดเริ่มต้นนะมันอาจจะมาจากจุดที่แบบเราสังเกตเห็นง่ายๆแต่พอมาเจอกับตัวเองอย่างที่เจ๊บอก
ทำไมเพื่ออะไรอะไรเงี้ยอืม
มันเป็นอะไรที่พี่หลงรู้สึกว่าจริงๆล่ะเราเราห้ามใจตัวเองไม่ได้จริงๆในเรื่องบางเรื่อง
ใช่
ยิ่งเรื่องความรักเนี่ยไอคนที่เรามันหลงไหลหลงรักเขาไปแล้วเนี่ยเราให้เราไปตัดใจเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกเจฟ
อืม ยากมันยากมากเพราะว่าอย่างคือเราเป็นมนุษย์
เออ อืม
บางทีเราใช้ความรู้สึกนำ
ครับ
แล้วพอมาใช้ความรู้สึกนำอ่ะมันก็ จะขาดเหตุผลไปเลย
เอ
เออแล้วก็บางทีเราก็จะไม่ใช้เหตุผลเลยเราก็ใช้ความรู้สึกไปเรื่อยๆแล้วก็
อ เออ
มันต้องไปสุดจริงๆอ่ะถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันคงไปต่อไม่ได้แล้วแล้วจุดนั้นแหละเราถึงจะใช้เหตุผล
อืม อ
อืมื
ม ก็เลยได้เอาตรง moment ตรงเหล่าเรื่องราวเหล่านี้มาร้อยเรียงเป็นเพลงนี่คือคุณแต่งเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับผม อันนี้เราแต่งเอ่อเจฟแต่งกับพี่แม็ก
อ่าพี่แม็ก
ของเอ่อ
อือฮึ
Darkest Romance
อืมอืมอืม
ครับผมแล้วก็พี่ปอนมาเสร็จทำเป็นโปรดิวเซอร์ส่วนเจฟดีไซน์เมโลดี้ร้อง
พี่ปอน พี่ปอนที่อยู่ใน เอ็ม วี คุณด้วยนี่เหรอ ที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอคุณด้วยนี่เหรอ
ไม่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 ครับ
อ๋อนั่นอ๋อนั่น <laughs> เพราะเห็นใน เอ็ม วี มี มี มีปอนด้วยเออ
มีมีพี่ปอน
เออ
มีพี่ปอนเยอะมาก
เนี่ยเนี่ยมีพี่ปอน คือพี่โด่งเนี่ย เอ็ม วี ตัวเนี้ย ผม ไอคนที่เป็นตัวร้ายอ่ะหัว
ตัวร้ายยิง
เออ ไอ้นั่นก็ชื่อปอนเหมือนกันนะ
ใช่ใช่พี่ปอน
พี่นึกว่าปอนไอ้หัวล้าน
อ๋อไม่
<laughs> นะครับ เอ่อ น้องปอนฮะ ถ้าฟังอยู่นี่คือเล่นใน เอ็ม วี ตัวนี้ด้วยนั่นคือ วี เจ ปอนอ่า
อ่า
แต่ปอนที่แต่งเพลงนี้ร่วมกับพี่แม็กซ์ แล้วก็ อ่า น้องเจฟก็คืออีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่า ปอนปื้ม อ๋อ โอเค เข้าใจแยกออกนะฮะ คนที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอที่เห็นยิงตุ้มๆขี่รถหัวล้านๆนั่นคืออีกคนนึง
และ ไม่หัวล้านครับก็ skinhead
skinhead เออ skinhead ไม่พอดี
skinhead
วี เจ ปอนพี่หลงรู้จักไงเอ
อ๋อ อ๋อเออเออ
อ เลยอยากจะแซวมันนิดนึงเห็น
อ่าเอาเลยครับเอาเต็มที่เลย
เห็น วี เจ ปอนเนี่ยนอกจากเล่น เอ็ม วี คุณแล้วนะไปเล่น
ฮะ
เอ็ม วี ให้แฟนตัวเองด้วย
หลายเอองงเลยนะไปเรื่อยนะ
ใช่ อ่ะกลับมาที่ตัวนี้ ตัวนี้ต่อ
ครับ
แล้วก็เลยได้ทำ ทำเพลงนี้ออกมาเจฟมีส่วนร่วมขั้นตอนไหนบ้างในการทำเพลงนี้
ครับ คือจริงๆเราอยู่ตั้งแต่ช่วงของ develop ของ beat ก็คือจริงๆพี่ปอนอ่ะให้ฟัง
อืม
beat แล้วเรารู้สึกว่าโหเออแบบมันมีความเป็นวินเทจแล้วเป็นความแบบ
ครับ อืม อื
เอ่อมีความ modern อะไรบางอย่างใส่เข้ามามันเป็นความผสมอะไรบางอย่าง
ม ถึงว่าสีของ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยมันออกมาในแนวแนววินเทจหมดเลย
อ่ามันมันพอผมฟังแล้วผมนึกถึงเรื่อง Better Day
อืมอืม
ไม่รู้ใครเคยเคยได้ยินมันเป็นเรื่องของอ่าความสัมพันธ์ที่เรารู้ว่ามันแบบเราไม่คู่ควรกันอะแต่เราก็ยังฝืนไปต่ออะไรเงี้ยเออมันก็เลยทำให้ภาพ
ครับ อืม
เอ็ม วี อ่ะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นเหมือนภาพในหัวเราที่เราเคยดูเรื่อง Better Day อะไรเงี้ยอืม
อืม อืม อืมอืมอืม ความพิเศษของเพลงเพลงนี้ที่มันแตกต่างจากเพลงก่อนๆที่เราเคยทำมา ในส่วนตัวของเจฟเองคิดว่ามันคืออะไร
คือผมเชื่อนะว่าทุกเพลงมันมีความพิเศษของมันอยู่แล้วพอ
อืม อือฮึ
เราไม่ไม่ว่าเราจะทำยังไงมันก็จะไม่เหมือนกันเก่า
อืม อืมอืม
เออมันจะมีความคืออย่างตัวเพลงเนี้ยมันจะมีความอย่างที่บอกคือวินเทจแต่ก็ modern มีความขัดแย้ง
อืม
complicated กันอยู่
อืม อืมอืม
เอออย่างตัวร้องเองอะไรเงี้ยเราเคยได้ยินแต่ก็เหมือนไม่เคยได้ยินมาก่อนเออ complicated อีกแล้ว
อืม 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 อืม
แล้วแล้วอย่างตัวเนื้อร้องเองก็บอกแต่ความจริงเราก็รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่เราก็ไม่รู้ทำไมเรายังฝืนไปอ้าว
ครับ
complicated อีกมันคือมันก็เลยกลายเป็นชื่อเพลงที่ว่า
อ๋อ
complicated
เออ เออเออ
เออ
โอ้ มันยากจริงๆนะ บางทีความรู้สึกของเรานะครับ อย่างที่น้องเจฟได้เล่าร้อยเรียงมาเนี่ย พอออกมาเป็นเพลงนี้มันจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนมันขัดแย้งกันอยู่
ใช่ใช่
ใจรักแต่ แต่มันไม่ได้อะ มันไม่ได้หรือ
อ่าใช่
หรือบางทีความรู้สึกที่น้องเจฟบอกมา มันขัดแย้งกันตลอดจนกระทั่งออกมาเป็นสีสันของมิวสิกวิดีโอตัวนี้ด้วย
ใช่
เป็นออกแนวสีแบบวินเทจทั้งรถทั้งคนแสดงอะไรเงี้ย
ใช่
เสื้อผ้าหน้าผมนี่ ออกมาคิดเองหมดเลยวางคอนเซปต์เองหมดเลยหรือเปล่า
คือจริงๆเราแค่รู้สึกว่าตอนนั้นเราวางด้วยกันก็คือ
ครับ
คือเรารู้สึกว่าเนี่ยน่าจะเป็นภาพ feel ของความเป็น Better Day
อืม
หนังแบบนักฆ่าตาชั้นเดียวอย่างเงี้ยพี่โดม
อ่าอ่า Better Day Better Day
เออ feel feel ทรงนั้นอ่ะเออแล้วแล้วมาคอมันมันเป็น
อืม
mood ออกนั้นออกมา ทุกอย่างมันก็เลยแบบวางพล็อตภายใต้
อืม
mood แบบนั้นนะ
อืม
ก็คือกลายเป็นว่าเราเรื่องเราก็จะเล่าเรื่องความที่เป็นแบบอ่าเลือดความตาย
อืม
ความรัก
อืม
ความซับซ้อน
อืม
แล้วก็ความสัมพันธ์แบบเพื่อน
อื
ก็ออกมาภายใน เอ็ม วี นี้ก็คือมันจะเป็นแก่นของหนัง
ม
feel feel เนี้ยแหละ
อืมอืม
ก็จะมีความตายมีเลือดมีอะไรเงี้ยเออซึ่งพอมันออกมาปุ๊บมันก็เออผสมกับของตัวเนื้อร้องได้แบบเออลงตัวอะไรเงี้ยครับ
อืม พอได้ดูได้ฟังเพลงมาก่อนแล้วยิ่งถ้าเกิดคุณผู้ฟังฮะอยากจะดูมิวสิกวิดีโอนี้ลอง search เข้าไปดูได้นะฮะทำไมมันยากเนี่ยคุณจะอินเหมือนแบบดูหนังเรื่องนึงอ่ะ
ใช่เหมือนดูหนังเรื่องหนึ่ง
<laughs> เหมือนดูหนังเรื่องนึงเลย
ใช่
<laughs> มันเหมือนเป็นภาพที่ออกมาจากหัวคุณแล้วถ่ายทอดลงมาในมิวสิกวิดีโอตัวนี้
ใช่ คือผมอะตอนที่ตอนที่ถ่ายวิวรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือหนังแล้วนะคือ
อืม เออ
ผมรู้สึกว่าทุกซีนเนี่ยมันคือหนังอะผมมันจะตัดให้มันถึงเหลือแค่แบบสองนาทีกว่ามันจะตัดไปได้ยังไง
มีเรื่องราวอ่ะ เออ โอ้มันยากเหมือนกันนะ
แต่เขาก็ตัดจนได้จนได้เออ
เออเออเออขั้นตอนในการถ่ายทำรวมไปถึงฉากต่างๆนี่คือคุณถ่ายในประเทศไทยหมดเลยใช่ไหมครับ
ถ่ายประเทศไทยครับผมแล้วถ่ายที่เดียวกันด้วย
มันเจ๋งมากมัน เฮ้ยเจ๋ง
ทุกที่คือที่เดียวกันหมดเลย
เออคุณถ่ายที่ไหนอะเจฟ
เออโรงแรม Princess Hotel ครับผม
อ๋อหูมันได้บรรยากาศ feel แบบวินเทจมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
คือแบบ feel ได้เลยอ่ะอืม
เออนะครับลองไปดูกันได้นะฮะอยากจะฝากซิงเกิลนี้ไว้จริงๆนะครับรวมไปถึงมิวสิกวิดีโอตัวนี้ถ่ายถ่ายทำออกมาผมว่ามัน casting ดีหมดเลยนะนักร้องนี่ดีอยู่แล้วนะฮะเรื่องเสียงเรื่องอะไรพี่ไม่ติดเลยแต่
ครับผม
เอ็ม วี เนี่ยคุณ cast นักแสดงมาดีด้วยแต่ละคนที่เล่นใน
อ่า
เอ็ม วี ตัวเนี้ย
ใช่คือคือเรารู้สึกว่าโห พี เค นี่คือใช่เลย
อืมอืม
กับกับหนังคือด้วยโทนหน้าเขาแล้วอะมันเหมาะกับหนังแบบ
อืม
feel นี้มาก
อืมอืม
แล้วก็อย่างตัวน้องนางเอกเองน้องนัทก็คือแบบเออนี่แหละแบบโซนหน้าประมาณเนี้ยแหละ
อืม อืมอืมที่เราอยากได้พอดี
แล้วก็คุณคุณเพื่อนของคุณอ่ะ
อ่าวีเจปอนไอวีเจปอน
เออ <laughs> เพื่อนของคุณก็ไลน์ได้ใจเหลือเกินเออ
เออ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 
เออ
เฮ้ยนี่วีเจปอนนี่ตัวลายนี่คือลดหุ่นไปเยอะเลยนะเพราะว่าผมเห็นตอนแรกเขาจะท้วมกว่านี้แต่ใน
ใช่ อ่า
เอ็ม วี ของเจฟเนี่ย้
โอ
ซิกแพคเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
โอ
ตอนที่ถอ้ดนั่นคือคนในกองบอกเฮ้ยอย่าใส่เลยอย่ากลับไปใส่เลย
เฮ้ยนี่พูดขนาดนี้แล้วคุณผู้ฟังฮะคอมเมนต์ในใน
เออ
Mellow ของเราตอนนี้เลื่อนๆขึ้นมาต้องเข้าไปดูนะพี่บอกเลยพลาดไม่ได้จริงๆกับมิวสิกวิดีโอตัวนี้มีโอ้มีคอมเมนต์สดๆขอดูสดๆได้ไหม
อ๋อดีเลยฮะดีเลย
คอมเมนต์สดๆตอนนี้ฮะคุณธีรวิทย์บอกว่าสวัสดีครับคุณ JeffSatur ครับผมกำลังฟังการสัมภาษณ์ครั้งนี้อยู่นะฮะ เอฟ ซี พี่เจฟมาแล้วนะฮะแล้วก็มีถามว่าเมื่อไหร่จะบอกชื่อบล็อกครับอยากตามไปอ่านล่ะเฮ้ย
บอกไม่ได้จริง
บอกไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าใช้นามปากกาไม่อยากให้มันแบบว่าเออนะฮะ
เออ เออมีน้องบีนะฮะน้องบีบอกมาว่าเออแล้วทำไมมันยากล่ะครับพี่เจฟตอบหน่อยได้ไหมครับ
เพราะว่ามันไม่ง่ายครับเออ
<laughs> มันมี conflict กันอยู่ฮะเดี๋ยวมันขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลาอารมณ์เหมือนแบบน้องๆอ่ะคุณรักเจฟแต่เจฟดันรักพี่โด่งอย่างเงี้ยเออมันขัดแย้งมันไม่ได้
เออเออเออ อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ complicated มากๆเออ
เออนะครับเอาถามถามสดเข้ามาได้นะฮะเพราะวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงหนุ่มคนนี้ฮะเจฟซาเธอร์นะครับเอ่อมีคนส่งมาเหมือนกันนะฮะเออเลอบอกว่า
เออ ครับ
เอ็ม วี สวยมากค่ะ
อืมจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆคือ
อืม อือฮึ
เราดูตั้งแต่ในมอนิเตอร์ก่อนเกรดสีก็สวยแล้วเพราะเขาจัดไฟมาแบบดีเลยความเขียวความอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม อืมนะครับฟังแล้วนะครับพี่เจฟฮะน้องปาป้านะพี่โด่งอ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้ปาป้าบอกว่าฟังแล้วเพลงเพราะมากๆนะฮะรวมไปถึงหลายคนกรี๊ดเข้ามาด้วยนะครับ เอ็ม วี ดีมากจริงครับพี่โด่งเพลงก็เพราะสุดๆไปเลยนะฮะพี่เจฟครับร้องสดเพลงนี้นิดนึงได้ไหมฮะ
อืม มา
นิดนึงอุ้ยได้ด้วยโอ้โหเฮ้ยไม่ได้ตู้เพลงไหมเนี่ย
พอพอผมพร้อมละ
เฮ้ยขอปั๊บร้องได้ปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ให้เอาเข้าท่อนฮุกเลยหรือว่าไง
อ๋อโอเคเราท่อนฮุกเลยครับ
อ่าโอเคงั้นฟังสดๆนะที่ขอเข้ามาตอนนี้นะฮะรวมไปถึงพี่โด่งก็อยากจะฟังจริงๆนะฮะเพลงน่ารักนางเอก เอ็ม วี อะไรเนี่ยรับสมัครอ๋อเพลงหน้าเพลงหน้าจะเปิดรับสมัครนางเอก
อ๋อ
เอ็ม วี ไหมคะ
อ๋อแล้วก็เป็นพี่โด่งแล้วกันครับ <laughs> ไหนๆก็พูดมาแล้วเรื่องความสัมพันธ์ที่ complicated
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ว่าไม่ดีกว่าโอ้เอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังสดๆพร้อมกันหลายคนขอเข้ามานะเมื่อกี้ได้ฟังทางหน้าคลื่นวิทยุไปแล้วลองมาฟังสดๆพร้อมกันฮะ JeffSatur จะร้องให้ฟังสดๆวันนี้ครับพร้อมแล้วไปครับ
แต่ความจริงมันเป็นยังไงเราก็รู้ แต่จะฝืนกันไปทำไมก็ไม่รู้ เธอและฉันเป็นเพียงแค่อดีตก็รู้ All I knew is I miss you หมดใจ
อุ้ยเอาล่ะแฟนๆฮะแฟนๆบอกว่า พี่โด่งครับนอกจากเสียงสดแล้วขอให้เจฟถือกีตาร์ด้วยไหมนี่ส่งเข้ามานี่ไม่เป็นไรฮะไม่ต้องรีบ <laughs> ได้ไหมพี่เจฟ
ของหล่นเล่นไปหมดเลย
เนี่ยเนี่ยนี่มีคนขอเข้ามาว่าขอกีตาร์ด้วยค่ะเอาละฮะมา
อ่าได้ครับผม
Mellow เก้าเจ็ดจุดห้าทั้งที
หมายถึงขอให้ส่งไปที่บ้านเลยไม่ใช่ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยผมมีความสุขได้เจอนานๆได้เจอน้องชายแบบนี้นะผมชอบมากผมว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่มันได้ feeling นะครับความคิดถึงความสนุกสนานแล้วเนี่ยมันขอกันสดๆแฟนๆขอกันสดๆแบบนี้พี่ขอจัดให้นะนี่ผู้จัดการนะครับ
เออ บ้านหนึ่ง เออพี่พี่อาครับผมพี่เมย์พี่เมย์
โอ้พี่พี่สวัสดีด้วยฮะพี่ขอบคุณมากฮะนี่ส่งกีตาร์มาแบบโลกเลยทีเดียว
ใช่ครับผม
เดี๋ยวพี่โด่งขออนุญาตนะครับนี่ครับเป็นอาวุธคู่กายของหนุ่มน้อยคนนี้
ใช้ตัวเดิมตั้งแต่
นี่
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยพี่โด่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ตั้งแต่
ตัวเดิม
โอ๊ยตายแล้ว demo project <laughs> เดี๋ยวนะฮะคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวพี่โด่งขอยื่นอาวุธให้กับเจฟก่อน
ตอน นั้นแหละ อ่า
นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ร้องเสร็จแล้วหลายคนบอกขนลุกเดี๋ยวนะฮะขนลุกเพราะอะไรครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเล่นมุกนั้นอีกแล้วเหรอ
นี่จริงๆจริงๆขนลุกมาเลย
ปวดปวดอะไรไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่แต่เมื่อกี้ขอกีตาร์มานะฮะ Mellow ก็ เจ็ดจุดห้า จัดให้เพราะจริงๆกีตาร์มันตั้งอยู่แล้วแล้วผมมีความรู้สึกว่าหนุ่มคนนี้เสน่ห์ของเขาเวลาที่เขาจับเครื่องดนตรีหรือกีตาร์ฮะมันเพิ่มพูนมากจริงๆนะฮะเดี๋ยวฝากสดๆถ้ามีคอมเมนต์อะไรส่งเข้ามาแต่ตอนนี้จัดให้แล้วลองฟังพร้อมกับ กีตาร์ดีกว่า
มา
ดีดเพลงพี่โด่งเลยครับผม
ฮะ
<laughs> หยอกหยอกหยอก อ่ะ
ได้ได้นะพี่โด่งอย่าพูดไปนะ
ไม่ฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันในเวอร์ชันแบบมีกีตาร์พร้อมแล้วห้าสี่สามสอง
แต่ความจริงมันเป็นยังไงเราก็รู้ แต่จะฝืนกันไปทำไมก็ไม่รู้ เธอและฉันเป็นเพียงแค่อดีตก็รู้ All I knew is I miss you หมดใจ
ว้ายโอ้โห เอฟเฟกต์ไม่ต้องผมตบเองฮะ แฟนในสตูฮะขอเสียงปรบมือเกรียวกราวอีกครั้งหนึ่งครับผม เฮ้ยโอ้โห นี่คือ อีกหนึ่งคนศิลปินอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมชอบเวลาเขาเล่นกีตาร์แล้วร้องสดแบบนี้มากๆจริงๆฮะผมเชื่อว่าแฟนๆนี้สลบไปยังฮะที่ขอกีตาร์มา <laughs> เออพี่จัดให้แล้วนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดจากโอ้กีตาร์เมื่อยี่สิบปีที่แล้วพี่หนุ่มโหจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอนะครับอ่ะหลายคนบอกว่าขอแต่งเลยได้ไหมคะ
ฮะแต่งแต่งอะไรครับ
เฮ้ยแต่งแต่งกับคุณน่ะ
อ๋อ แต่จะมีพี่โด่งไปด้วยนะครับสามคน
โอ้ตายแล้วเห็นไหมนี่มีมีคน F ด้วยนะฮะ F เป็นสิ่งของเลยขอ F คนร้องอ่ะ
ว้าย
โอ้ยนี่ถ้าจะ F ผมว่าไป F ช่องพิมพ์ริพายดีกว่า <laughs> F ของ F ของนะครับอ่ะนี่คือความสุขนะครับที่ Mellow ของเราอยากจะมอบให้นะฮะรวมไปถึงศิลปินที่พวกคุณรักอย่างเจฟมาเยือนทั้งทีก็จัดให้กันสดๆแบบนี้แต่พี่อยากจะฝากไว้นะฮะฟังสดแล้วเข้าไปฟังใน
ครับ
YouTube ด้วย
อืมครับผม
นะฮะอยากให้ลองไปฟังมิวสิกวิดีโอที่เขาตั้งใจทำมากๆรวมไปถึงเพลงเพลงนี้ที่โอ้โหเนี่ยช่วยกันทำตั้งหลายคนกว่าจะออกมาเป็นเพลงที่มันขัดแย้งคอนฟ
ใช่ครับผม
lict ขนาดนี้นะครับนี่เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่ของคุณแล้วเนี่ย
ซิงเกิลสองครับผมกับ Wafer Record ครับผม
อืม อืม อือฮึ
แล้วตอนที่ซิงเกิลสามกับซิงเกิลสี่ก็คือทำอยู่
กำลังทำอยู่ด้วย
ทำไปด้วยทำควบคู่กันไปเลยครับผมอืม
เออคือตลอดทั้งปีเนี้ยสองพันยี่สิบสองเนี่ยอาจจะได้ฟัง
ประมาณ สามหมื่น เพลงครับพี่โด่ง
อุ้ยเยอะไป
ครับ <laughs> จุโทรศัพท์กันไม่หมดเลยทีเดียว
ครับผม
นะฮะ
สามหมื่นเพลงนี่เยอะมากเอาเป็นว่าตลอดทั้งปีนี้ค่อยๆปล่อยให้กับแฟนๆได้ฟังกัน
ครับผม
นะฮะลองดูครับซิงเกิลนี้ฝากไว้จริงๆครับทำไมมันยากฮะ เอ็ม วี ดีมากแล้วก็เท่าที่พี่โด่งรู้นะฮะมีเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างชาติด้วยมีแฟนคลับที่ต่างประเทศที่เข้ามาคอมเมนต์ใน เอ็ม วี ตัวนี้เยอะมากๆรู้สึกไงบ้าง
คือ
มีแฟนต่างชาติเยอะอือฮึ
อย่างอย่างที่บอกคือ แบบทุกครั้งที่แบบอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่าโหพอเพลงมันไปถึงแล้วมันได้ช่วยเขาอย่างอย่างเมื่อวานผมอ่านคอมเมนต์หนึ่งก็คือเขาบอกว่า
อืม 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 อืมอืมอืม
คือเหมือนเขาเป็นโรคซึมเศร้าโรคที่แบบเหมือน
อืม
อะไรไม่รู้แบบทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะบ้า
อืมอืม
เออแล้วเขาบอกว่าเสียงของเราอ่ะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาอ่ะเซนก็คือแบบยังมีสติดีอยู่อ่ะ
โอ้ย
เออ
มันฮิวจิตใจอะเจฟเออ
เออใช่แล้วแล้วมันคือเราพอแล้วฉันนะก็คือต้องฟังเพลงคุณก่อนนอนทุกคืนเพราะว่าไม่งั้นอะฉันนอนไม่หลับ
เออ เออเออเออ
เออแล้วมันโหแบบ
เออ
เออแค่นี้มันคือแค่นี้เลยอ่ะสำหรับศิลปินแค่นี้เลยคือคือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ
เออ นี่คือสิ่งที่ศิลปินอยากจะมอบให้กับคุณผู้ฟังจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะฮะคุณก็ส่งกำลังใจดีๆกลับมาอาจจะเป็นคอมเมนต์
อืม ครับ
ข้อความที่ส่งมาซึ่ง บอกเลยเจฟก็เห็นเกือบทุกๆคนด้วย
ครับ ก็อ่านทุกวัน
เอ
<laughs> อ่านทุกวัน
อ นะ
ฮะ
ฉะนั้นฝากไว้จริงๆนะฮะสำหรับแฟนๆของ Mellow นะฮะฝากหนุ่มน้อยคนนี้ด้วยนะฮะศิลปินไอดอลอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับ
น้องชายพี่โด่งที่ผมเห็นมาความฝันของเขาไม่เคยหมด passion ไม่เคยหมดฮะ มันอาจจะมีช่วงที่แบบอาจจะแบบ
งงงๆไปไหนต่อดีอะไรเงี้ย
งงๆนอยๆบ้างแต่แต่ก็ยังเดินตามเส้นทางของตัวเอง
ครับผม
นะฮะจนกระทั่งปล่อยเพลงนี้มานะ ถามเผื่อนิดนึงฮะไอซิงเกิลที่คุณบอกอย่างตัวที่สามอย่างเงี้ยยังจะเป็นสไตล์เดียวกันอยู่หรือเปล่า
ก็จริงๆตาม feel มันก็จะมีความ
อืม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 
มีความต่างออกไปแต่คือด้วยความเป็น JeffSatur มันก็จะคือมันก็จะมีความเป็นกลิ่นของ
อืม
JeffSatur อยู่ซึ่งเชื่อมโยงสามเพลงนี้จริงๆจริงๆทุกเพลงมันคือ
อืม อืม
aspect หนึ่งในชีวิตเราที่เรามารวบรวมอย่าง
ครับ
Highway ก็คือพูดถึงการไปต่อ มันอาจจะเป็นเพลงที่พูดหลังจากเพลงนี้ก็ได้เพลงนี้อาจจะบอกว่าเฮ้ยไปไม่รู้จะไปต่อยังไงดี
อืม อืม
Highway อาจจะมาบอกว่าเฮ้ยไปต่อถึงถึงไปแล้วแล้วอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ มันอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันอยู่นะครับ
ใช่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 
ก็เดี๋ยวลองฟังกันแล้วกันแต่ฝากไว้ฮะทำไมมันยากซิงเกิลนี้ ลองขอเข้ามาเยอะๆนะฮะรวมไปถึงในอ่า
ครับผม
YouTube ตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้ว อยากให้ฝากช่องทางการติดตาม
ครับ
น้องเจฟหน่อยทั้งทุกโซเชียลของคุณเลยครับเชิญครับ
ครับผมนะฮะก็เพลงนี้สามารถดูได้ใน YouTube นะครับผมก็ใน
อืมอืมอืม
YouTube JeffSatur เนี่ยก็จะมีทั้ง Behind the Scene มีคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมก็เข้าไปดูได้นะฮะแล้วก็เพลงนี้สามารถฟังได้ที่
อืม อืม
Mellow นะครับผมนะขอกันเข้ามานะครับผมแล้วก็ Music Streaming ทุกช่องทางนะฮะ
อ่าขอมาได้เลย นะครับ นี่คือบอกเลยนะฮะ เพลงนี้สดสดร้อนๆเลยนะฮะเพิ่งเปิดเป็นครั้งแรก
ฮะ
ตอนคุณมานี่แหละ
ถูกต้อง นั่นแหละครับเพิ่งโหลดกันอยู่เลยครับโหลด
ไอ้นี่เราพูดกันจริง ๆ เราแบบบริเราแบบพูดจากใจ
ครับผม
ว่าเพลงนี้ขอกันเข้ามาได้แล้ว แล้วพี่โด่งจะเปิดให้นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเดี๋ยวขอเปิดอีกสักรอบได้ไหมครับคุณผู้ฟังฮะนะฮะทำไมมันยากฮะขอเข้ามาก็แล้วกัน
อ่า ครับผม
เดี๋ยวขอมาเยอะพี่โด่งจะเปิดให้อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับอ้าวแฟนๆก็ติดตามกันได้
ครับ ครับผม ครับแล้ว ครับก็ติดตามกับ JeffSatur ได้นะครับผมในโซเชียลมีเดียทุกช่องทางใช้ชื่อเดียวกันหมด
อืม
Jeff Satur ครับผม
อืม
J E F F S A T U R ครับ
อืม ไอ จี ก็ตามได้ไปดูผมชอบดู
ครับผม
ไอ จี คุณเพราะว่าคุณมีสไตล์การแต่งตัว
อ๋อ
ที่บางทีแบบเออ วันนี้คุณแต่งอะไรดีวะดูเจฟดีกว่า
มัน
เฮ้ยจริงๆเนี่ยเออเฮ้ยเกงยีนเสื้อหนังอะไรเงี้ยเอ้ยดูเจฟดีกว่าทรงผมอย่างเงี้ยนี่กำลังไว้ยาวเหมือนคุณเลยนะ
อ๋อใช่เหรอ เออ เออ คือจริงๆเอาจริงเหรอครับ
เออเออ
เออจริงๆก็ส่งเดียวกันนะไม่ต่างกันมากเออเออ
เออใช่ บางทีไม่รู้จะไว้ทรงอะไรลองไปดูเอ้ยนี่
อ่ะ
อ่าแฟชั่นไอคอนเนี่ยเราเข้าไปดูหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับ
มีเดี๋ยวเดี๋ยวนอกจากร้องเพลงแล้วเราจะได้เห็นผลงานการแสดงเร็วๆนี้ไหม
ก็ตอนนี้ถ่ายทำซีรีส์เรื่อง KinnPorsche The Series อยู่ครับ
อ
ก็คือน่าจะได้ได้ดูกันช่วงเดือนเมษา
ืม อืมอืม
ช่วงช่วงกลางกลางปีเนี่ยครับผมอืม
โอ้โหเฮ้ยเจฟ
ครับผม
ขออวยพรให้แบบประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะ
ขอบคุณมากครับพี่ดงครับ
ทั้งงานแสดงแล้วก็ซิงเกิลนี้ขอให้แฟนๆชื่นชอบมากๆ
ครับ
แล้วก็อย่างที่เจฟบอกไปใครถ้าเกิดได้ฟังแล้ว
ครับผม
รู้สึกดี รู้สึกมันเป็นอะไรที่ฮิวใจในช่วงแบบ
ใช่ครับ
บรรยากาศที่มันยัง
อึมครึมมา
ไปไหนไม่ได้อึมครึมโควิด เจอกันก็ลำบากต้องใส่มงใส่แมสเพลงเพลงนี้ขอให้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ฮิวจิตใจของพวกคุณให้รู้สึกดีขึ้นมา
ครับ ครับ
อยากบอกอะไรแฟนๆ กับพวกเขาเหล่านั้นที่ตามเชียร์คุณมาตลอดจนถึงวินาทีนี้ครับเชิญครับ
ครับผมคืออย่างทุกครั้งที่จะบอกก็คือแบบขอบคุณมากๆจริงๆที่แบบคอยติดตามแล้วก็คือบางทีตอนที่เราแบบ
อืม
ขี้เกียจ
อืม ๆ ๆมันมีอยู่แล้ว
บางทีตอนที่เราเหนื่อยบางทีนั้นท้ออ่ะ
มันเออ มันมีอยู่แล้ว อือฮึ
คือคอมเมนต์พวกนี้แรงสนับสนุนพวกนี้แหละที่ทำให้เราไปต่อจนไปถึงทุกวันนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ย
อืม อืม
คือถ้าไม่มีพวกคุณก็คือไม่มี JeffSatur อยู่แล้ว
อื้อฮือ
มันก็ขอบคุณจริงๆที่คอยติดตามมาตลอดครับ
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณมากจริงๆฮะ ทุกการติดตามนะฮะ รวมไปถึงขอบคุณศิลปินไอดอลคนนี้ด้วยที่มาเยือน Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า รักษาสัญญามาก เพราะว่าคราวที่แล้วบอกว่าถ้าเกิดมีซิงเกิลใหม่คุณจะมาหาพี่โด่งอีกรอบนึง
ก็มาหาจริงๆอ่า
มาหาจริงๆ วันนี้ขอบคุณมากจริงๆฮะ JeffSatur ครับขอบคุณคร
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ับ